เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะ
โอ้เดี๋ยว
มันกัดแบบจัดจะเลยอะเห็นกับตาเลยอะ นี่ แล้วจังหวะที่ชนมายังโชคดีนะที่มันมีไอตัวกั้นอยู่อะค่ะนะเกาะกลางอะ
มันมีเกาะกลางนิดนึงนะ
แล้วเขาก็คงอาจจะไม่ได้มาเร็วมากก็เลยหยุดเอาไว้ได้ทันแต่เกือบไปแล้วค่ะนางรำตอนนั้นเลิกรำเลยค่ะฉันหนีก่อน
อกสั่นขวัญหายกันหมดเลยดู
ถูกค่ะ
โอ้โห นี่มันนิดเดียวนะ
แล้วมันได้ยินเสียงก่อนด้วยเนาะตึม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 ก่อนที่จะพุ่งมาตรงนี้โอ้โหเกือบจะเป็นงานบุญเลือดจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะเป็นขบวนนางรำของกลุ่มสตรีที่เขามีการตั้งขบวนร่ายรำแห่เทียนพรรษาไปที่วัด
ครับ
ท่ามกลางฝนที่โปรยปลายแต่ว่าทุกคนใจสู้มากๆแต่พอเกิดเหตุระทึกเห็นบอกทุกคนใจฝ่อกันหมดค่ะเนาะเกือบตายอ่ะมันเฉียดจริงๆ
จริง
ตอนนั้นเห็นบอกว่าชนรถที่อยู่ริมทางเนี่ย8 คันน่ะ ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้มันก็เลยได้ยินเสียงตุบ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 
โอ้ยดู
แล้วจุดอื่นน่ะรถมันบูบี้เลยนะคะ ถ้าหากว่าไม่มีอะไรกั้นคือขบวนนางรำนี่อาจจะโดนก็เป็นไปได้เหมือนกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะช่วงเช้าของเมื่อวานที่ผ่านมาจุดนี้ก็คือถนนบริเวณหน้าตลาดไร่ใหม่ค่ะอำเภอ300ยอดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ คลิปนี้หลายคนบอกว่าทำไมถึงแบบตั้งกล้องได้พอดีพอดี
ครับ
เห็นบอกว่าคนถ่ายคลิปอะค่ะชื่อว่าเจ๊หมวยนะเจ๊หมวยเป็นเจ้าของแผงลอตเตอรี่อยู่ตรงหน้าตลาดนะคะตอนขบวนมาแล้วก็ตั้งกล้องถ่ายคลิปนะความสวยงามแต่ปรากฏว่าภาพที่ได้เป็นภาพความระทึกเฉยเลย้
โอ
นะจับนาทีชีวิตได้ทันทีนะคะเห็นบอกว่ากระบะเข้ามาเร็วอะสุดท้ายก็เลยเสียหลักเพราะว่าตอนนั้นฝนมันตกถนนก็คงจะลื่นหวิดจะกวาดนางรำในขบวนแห่ไปฟังเจ๊หมวยแกเล่าหน่อยเพราะว่าเห็นกับตาแบบนี้คงระทึกน่าดูค่ะ
ครับ
ชมรมผ้าไทยของเทศบาลกำลังรำอยู่ แล้วก็รถคอกซิ่งอ่ะได้วิ่งมาแบบว่าไม่ได้เบรกเลย เพราะช่วงนั้นอ่ะฝนตกพรำๆด้วยคือตกไม่มากแต่ว่าก็ทำให้ถนนลื่นได้ก็คือ ชนเข้ากับรถเก๋งแล้วก็ มันเป็นช่วงจังหวะที่เร็วมากซึ่ง ดูไม่ทันอ่ะตรงนั้นอ่ะก็เลยเสียงดังแล้วก็พอเสียงดังปุ๊บ ทางเนี้ยพวกคนที่อยู่ตรงเนี้ยก็ตกใจกันเหมือนกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
อืม เจ้ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สด
ใช่
อ๋อนี่คือตัวเจ้เป็นคนไลฟ์สดเองเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไอ้พอเห็นอีกทีมันก็ตึ้มมาแล้วอ่ะก็ตกใจอยู่โอ้ยอยู่หน้าถนนที่ฝันเสียตลอดก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบระทึกอ่ะนางรำกระโดดกัน
ตกใจกันหมดนะ
ตกใจกันหมดแหละ นางรำนะว้ายว้าย
แต่ว่ายังโชคดีนางรำทุกคนปลอดภัยคนขับรถกระบะต้นเรื่องก็ปลอดภัยค่ะเจ็บไม่มากนักค่ะ
ครับ เนี่ยจากนางรำนี่เกือบจะกลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วนะครับ
ค่ะ